นะเขาก็เตือนไปแล้วล่ะนะเขาก็บอกวิธีแล้วล่ะว่าในการมีไข้นี่ก็เป็นเรื่องเนี่ยก็จะเห็นใน อินโฟกราฟิกนะบอกการฉีดมันก็มันก็เป็นอาการตอบสนองของร่างกายต่อ สารที่ ไม่ใช่สาร ที่ร่างกายเรารู้จักมันเป็นสารอะไรเข้ามาร่างกายเราก็ต้องทำปฏิกิริยากับเขาใช่ไหม ซึ่งมากน้อยแต่ว่าไม่ได้ว่าถ้าไม่ทำปฏิกิริยาแปลว่าไม่มีภูมินะก็ไม่ใช่บอกอุ้ยไข้ขึ้นดีจะได้มีภูมิสูงก็ไม่ใช่เกี่ยวกันอีกแต่โดยหลักการเนี่ยมันมีความซับซ้อนมากในร่างกายมันก็ มี ไม่ใช่มีภูมิดีไข้ดีอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ บางคนไม่มีไข้ก็มีภูมิมันมีความซับซ้อนแต่ว่ายังไงก็ตามก็โดยหลักก็คือหมายว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมอะไรเข้าไปเนี่ยร่างกายเราก็ต้องมีปฏิกิริยาขึ้นมา ซึ่งเวลาส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าจุดอะไรเงี้ยผมจำตัวเลขไม่ได้ ก็คือว่ามันก็เป็นชั่วคราวนะหลังจาก พักสักคืนหนึ่งกินยาสักเม็ดหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง อาการเหล่านี้ก็จะหายไปบางคนก็ปวดท้องท้องเสียก็มีบ้างนะครับก็มีบ้างแต่ก็ไม่รุนแรง
โนโลยีที่ต่างกันของวัคซีนแต่ละชนิด เนาะซีโนแวคก็แบบหนึ่งถูกไหมครับเชื้อตายแอสตราก็เป็น viral vector หรือตัวอื่นเข้ามาอาจจะเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็บอกว่าเทคนิคเทคโนโลยีไม่เหมือนกันหนึ่งสองปฏิกิริยาคนอายุมากกับคนอายุน้อยการสร้างภูมิต้านทานต่างกันก็จะมีปฏิกิริยาต่างกัน อันที่สามเนี่ยเป็นเฉพาะตัวเลยบางคนมีอาการแพ้นะครับมีอาการที่เคยแพ้สารอะไรบางอย่างก็อาจจะมีโอกาสแพ้ได้ทั้งสามองค์ประกอบหลักๆครับ
อาจารย์คะสุดท้ายบางคนมีอาการชาครึ่งซีกด้วยก็เป็นหนึ่งในส่วนของผลอาการไม่พึงประสงค์ของแอสตราอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่ที่เจอมักจะเป็น temporary คือเป็นชั่วคราว
อืม
นะครับแล้วก็จะพอสังเกตอาการเป็นนานๆจะหายไปเอง
อืม
นะครับจริงๆซิโนแวคก็เจอนะ
อืม
ที่เจอฉีดราชวิถีที่บุคลากรเนี่ยก็เจอบางคนชา นะครับเหมือนกับชาไปครึ่งซีกก็มีหรืออะไรเงี้ยแต่พอเฝ้าดูแล้วก็ไปตรวจ ที่โน่นมีทำ ซี ที สแกนด้วยดูอะไรด้วยเนี่ยก็ไม่เจออะไรที่ผิดปกตินะครับ
อืมค่ะ
ชั่วคราวบางทีบางคนวันสองวันก็หายเองส่วนใหญ่ที่เราเจอนะครับณตอนนี้ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเลยอาจจะมีได้เนาะเพราะว่าอาการข้างเคียงต่างประเทศก็มีรายงานละนะครับว่าอาจจะเป็นไปได้
ค่ะ อืม